พฤติกรรมแบบใดเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูก จริงๆแล้วอันนี้มันเหมือนกับการถามว่า risk factor หรือความเสี่ยงใดบ้างที่ก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกเนาะอันแรกเลยครับก็คือ ผู้หญิงกลุ่มที่ 1 คือมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่อายุน้อยๆ เพราะว่าการที่เมื่อไหร่ที่เรามีเพศสัมพันธ์อายุน้อยๆมันหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะได้รับเชื้อ HPV หรือว่า Human Papilloma Virus จากผู้ชายมากหน้าหลายตาไอ้เต้าคนนู้นหนุ่มคนนี้นะครับมีความเสี่ยงต่อการที่จะติดเชื้อ HPV ได้ง่ายมากขึ้น 2. เขาว่ากันว่าเคยมีประวัติ คือคนในครอบครัวมีประวัติเป็นมะเร็งปากมดลูกก็มีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะนี้ได้เช่นกัน หรือว่า 3 ครับเคยมีประวัติว่าสามีหรือแฟนคนที่เราคบเนี่ยเขาเคยมีแฟนมาก่อนแล้วแฟนเขาอ่ะดันเสียชีวิตด้วยมะเร็งปากมดลูกนึกออกไหมนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าอ๋อสามีของเราคนนี้นะแฟนเก่าเขาเคยตายไปเนาะหรือเสียชีวิตหรือเคยติดเชื้อมะเร็งปากมดลูกมาก่อนนั่นหมายความว่าตัวของคุณผู้ชายคนนี้อาจจะมีเชื้อ HPV ที่เป็นสายพันธุ์รุนแรงอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้องป้องกัน นะครับ 4 คือคนที่ไม่ฉีดวัคซีนเนาะการฉีดวัคซีนปากมดลูกปัจจุบันนี้เรามีแบบ 9 สายพันธุ์แล้วนะนั่นหมายความว่าการฉีดวัคซีนก็จะช่วยทำให้ความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูกลดลงเพราะฉะนั้นพฤติกรรมก็คือเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆมีเพศสัมพันธ์เร็วโรคทางพันธุกรรมหรือเคยมีประวัติของแฟนเราหรือเราเองมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปากมดลูกก็ส่งผลต่อการเกิดภาวะนี้ได้เพราะฉะนั้นอย่าลืมกลับไปเช็คตัวเองว่าฉีดวัคซีนหรือยังติดตามอาการหรือดูสังเกตอาการของตัวเองและตรวจมะเร็งปากมดลูกทุก 1-2 ปีครั้งหนึ่งนะครับ